การ์ดจอครับช่วงที่ผ่านมางาน Commart ด้วยโอ้โหดุเดือดมากๆก็ต้องบอกว่ามีคำถามหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมก็โอ้โหอันนี้มีหลายคนตอบแบบตอบไม่เหมือนกันมาก อีกนานไหมกว่าเราเนี่ยจะซื้อการ์ดจอในราคาปกติได้ หลายๆคนเนี่ยพอที่จะรู้ระยะเวลาอยู่แล้วว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่กว่าราคาการ์ดจอเนี่ยจะกลับมานิ่งปกตินะครับสำหรับผมเองตอบแบบสั้นๆเลยนะเอาเร็วสุดสักประมาณ 3-4 เดือน รอให้การ์ดจอซีรีส์ตัวอื่นมันเปิดมารวมถึงของเนี่ยมันเติมสต็อกเติมล็อตใหม่เข้ามาเรื่อยๆ อาจจะทำให้ราคามันเริ่มที่จะนิ่งขึ้น ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ช่วงที่ผ่านมานะครับยิ่งซีรีส์การ์ดจอ AMD อย่าง RX 9070 XT แล้วก็ RX 9070 เปิดตัวไปที่เขาตั้งราคา MSRP มาโอ้โหก็ต้องบอกว่าเขาทำได้ดีนะครับประมาณ 549 599 เหรียญสหรัฐ แล้วก็ AMD ก็ดูเหมือนว่าจะพยายามขายในราคานี้ด้วยนะครับราคาเขาทำมาดีจริง แต่ว่ามันหนักหน่วงจริงๆ เพราะว่ามีเหตุการณ์ในต่างประเทศนะอันนี้ผมขอยกตัวอย่างนะครับอย่างในเคสของ eBuyer เขาเป็นเว็บร้านค้าขายอุปกรณ์ไอทีนะครับแล้วก็มีผู้ใช้ Reddit ท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์ภาพนะครับที่ตัวเองสั่งซื้อ Pre-order การ์ดจอซีรีส์ RX 9070 XT ของเขา แต่เขาถูกร้านค้ายกเลิกครับด้วยสาเหตุที่ว่าไม่มีสินค้าสต็อกในคลังเหลืออยู่เลยนะครับทำให้ทางร้านเนี่ยไม่สามารถที่จะจำหน่ายการ์ดจอ RX 9070 XT ในราคา MSRP ได้นะครับนั่นก็หมายความว่าคนอื่นๆนะครับที่สั่งซื้อ Pre-order การ์ดจอ RX 9070 XT ไปนะครับในราคา MSRP กลายเป็นว่าถูกยกเลิกหมดเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็มาคอมเมนต์ความคิดเห็นกันเลยนะครับว่าถูกยกเลิกแล้วไปดูราคาในตะกร้าโดนบวกเพิ่มอีกนะครับเป็น100เป็น200เหรียญอะไรพวกนี้เลย ก็กลายเป็นว่าร้านค้าเนี่ยบวกเพิ่มกับราคา MSRP ที่ AMD ตั้งเนี่ยบวกเพิ่มไปเยอะพอสมควรเลยนั่นเองนะครับซึ่งในกรณีนี้นะครับก็ทำให้ผู้ใช้หลายๆคนเนี่ยไม่พอใจ eBuyer เป็นอย่างมากๆนั่นเองนะครับซึ่งทาง AMD นะครับเขาก็ได้ออกแถลงการออกมานะครับว่าข้อมูลที่ว่าราคา MSRP ของเขานะครับ549 กับ 599 เหรียญสหรัฐเนี่ยที่เป็นราคาเฉพาะตอนเปิดตัวเนี่ยไม่ถูกต้องครับเราคาดหวังว่าจะมีการ์ดจอจำหน่ายจากผู้ผลิตในราคา 549 และ 599 เนี่ยไม่รวมภาษีนำเข้าหรือว่าภาษีเฉพาะภูมิภาคนะครับจากการทำงานร่วมกันกับพันธมิตรอย่าง AIB ของเรา และจะมีเข้ามาเพิ่มเติมอีกในอนาคตนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ AIB ก็สามารถที่จะกำหนดราคาการ์ดจอพรีเมียมของแต่ละแบรนด์ในราคาที่สูงกว่าราคา MSRP ได้นั่นเองนะครับซึ่งก็ยังคงมีจำหน่ายต่อไปนะอันนี้กล่าวโดยคุณแฟรงค์อสอนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วสถานการณ์ผมว่าในอนาคตถ้าสมมติการ์ดจอมาเริ่มเปิดตัวเยอะขึ้น อนาคต RX 9060 XT มาเริ่มเติมสต็อกมากขึ้น หรือว่าล็อตต่อๆไปเนี่ยที่มีข่าวหลุดเหมือนว่าล็อตแรกราคา MSRP แล้วล็อต2โดนบวกเพิ่มเหมือนค่าย NVIDIA เนี่ยที่เขาโดนบวกเพิ่มในล็อต2เนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะโดนบวกเพิ่มเยอะหรือเปล่า หรือว่าโดนบวกเพิ่มนิดเดียว อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับแล้วก็ล่าสุดงาน Commart โอ้โห สนุก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว 80% ของคนที่ไปเดินงาน Commart อยากจะได้การ์ดจอไปเพื่อไปซื้อการ์ดจอ ไปซื้อแค่การ์ดจอใบเดียว แต่ปรากฏว่าร้านค้าหลาย ๆ ร้านนะครับปฏิเสธต้องจัดเซ็ตคอมประกอบเท่านั้น โอ้โห เดินกลับมาตัวเปล่า หลาย ๆ คนนะครับ รวมถึงเกมเมอร์หลาย ๆ คนก็ไม่ถูกใจสิ่งนี้นะ เพราะว่าไม่ได้จะซื้อทั้งเซตอะอยากแค่ซื้อการ์ดจอไปอัปเกรดเฉยๆซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีงาน Commart ก็เหมือนว่าของขาดสต็อกของหมด แต่ว่าพอวันแรกปุ๊บ โอ้โห เรียง <laughs> เรียงเป็นแถบร้านค้านี่คือเหมือนกันของไว้เพื่อประกอบคอมเซ็ตนะครับ อันนี้ผมจะไม่เข้าข้างใครละกันนะ ผมมองในมุมเป็นกลางละกันนะครับว่าในมุมของร้านค้าเนี่ยคือเขาก็ต้องกันการ์ดจอสำหรับการประกอบนะ เพราะว่า 1 คือมันได้volume ที่เยอะกว่า มันได้กำไรที่เยอะกว่ากว่าการขายการ์ดจอแยกแค่เพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ <laughs> อันนี้มันก็พูดยากแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องกันอย่างน้อยนะมันก็ต้องคอยจำหน่ายอาจจะแบบแจกสิทธิ์ให้ซื้อคนละ1ใบกันพวกพ่อค้า resale อะไรพวกนี้อันนี้มันก็แต่ละร้านค้ามันก็อาจจะมีวิธีการจัดการที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่า พอสุดท้ายแล้วพอวันสุดท้ายก็เหมือนมีบางร้านที่ก็ต้องขายการ์ดจอแยกออกไปเพราะว่ามันไม่ได้มีคนที่อยากจะประกอบคอมเซ็ตทุกปีนึกออกไหมสมมติการ์ดจอออก3 ปี 4 ปีครั้งมันไม่ได้มีคนที่อยากจะประกอบคอมเซ็ตทุกรอบซึ่งสถานการณ์แบบนี้นะครับมันก็จะหมดไปทยอยหมดไปนะครับอีกสักประมาณ 4-5 เดือนนะครับหรือว่ามากสุด 1 ปีนะครับรอให้การ์ดจอซีรีส์อื่นมันมาเติมของราคามันเริ่มนิ่งขึ้นเนี่ยผมว่าสถานการณ์การ์ดจอก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนอย่างใน RTX 40 Series เลยนะครับมาตอนแรกก็ล็อกไว้ประกอบคอมเซ็ตอย่างเดียวนะครับแต่พอเวลาผ่านไป ราคาเริ่มนิ่งก็เริ่มหาซื้อการ์ดจอแยกใบเดียวได้แบบสบายๆนั่นเองนะครับแล้วก็มีวงในอันนี้ผมก็ได้วงในมาเหมือนว่าในงานครับ RX 9070 นะครับ RX 9070 XT ก็เปิดขายในช่วงของงาน Commart เหมือนกันนะครับแล้วก็ล็อกประกอบคอมเซ็ตอีกเช่นเดียวกันโดนบวกไปในราคาคอมเซ็ตนะครับบวกกับราคา MSRP ผมคงไม่ระบุร้านแล้วกันนะแต่ว่าอันนี้ผมได้ข่าววงในมาไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนใครที่รู้เบื้องลึกก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันสนุกสนุกได้นะครับแต่ว่าผมได้รับมาอย่างนี้ก็ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับอันนี้ก็ผมว่าราคาการ์ดจอกว่ามันจะปกติผมว่าขั้นต่ำนะปีหนึ่งก็รอให้การ์ดจอมันค่อยๆเติมของมาเรื่อยๆผมว่าเกมเมอร์หลายคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่ารอได้ตอนนี้เรื่องของ performance ผมว่าไม่สำคัญแล้วที่สำคัญคือการ์ดจอราคา MSRP ราคาเปิดตัวถ้ามันหาซื้อได้เนี่ยผมว่าหลายๆคนก็ต้องรอดูนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับแต่ว่าอนาคตยังไงมันก็กลับมาปกตินั่นเองนะครับก็ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องการ์ดจอ Commart ใครไปจับคอนเทนต์มาบ้างเพื่อที่จะเอาการ์ดจอแค่ใบเดียวลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับหรือว่าใครที่ยอมซื้อราคา resale หรือว่าไปได้การ์ดจอล็อตแรกมาโชคดีกดทันก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยประสบการณ์กันได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมเจนสไปขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ